ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ สิบสองสามหกศูนย์ INSIGHT รายการที่พาคุณทุกท่านอัปเดตข่าวสารทั้งในตาราง และก็นอกตารางนะครับในประเด็นที่สำคัญเพื่อใช้ในการประกอบและก็พิจารณาในการลงทุนนะครับพบกับผมนะครับตฤณจากสถาบัน Good Market ที่จะมาพบกับทุกท่านนะครับในทุกวันจันทร์พุธศุกร์ช่วงเวลาประมาณเที่ยงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับวันจันทร์ที่สองกุมภาพันธ์นะครับวันนี้เราก็เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่นะครับของเดือนกุมภาพันธ์ก็แน่นอนครับว่าก็มีข่าวประกาศนะครับในวันนี้เริ่มตั้งแต่ ในช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มเลยครับเรื่องของดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคการผลิตนะครับที่มีการคาดการณ์ว่าจะมีการปรับตัวดีขึ้นนะครับของฝั่งสหรัฐอเมริกาอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดห้า อันนี้หากมีความเป็นไปได้ตามตามตรงตามคาดการณ์นะครับก็จะเป็นปัจจัยบวกนะครับกับราคา ยู เอส ดอลลาร์แล้วก็ยังเป็นปัจจัยในการกดดันราคาทองคำเช่นเดียวกันนะครับนอกจากนี้วันพรุ่งนี้นะครับก็มีการประกาศอัตราดอกเบี้ยนโยบายของประเทศออสเตรเลียที่มีการคาดการณ์ไว้ว่ามีการตัดสินใจว่าน่าจะมีการปรับเพิ่มอัตราดอกเบี้ยเพิ่มมากขึ้นนะครับเพื่อช่วยในการแก้ไขปัญหาเรื่องของเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นในประเทศกลุ่มออสเตรเลียนั่นเองนะครับนอกจากนี้ตามมาด้วยหลังเวลาหลังหลังจากการประกาศอัตราดอกเบี้ยนโยบายแล้วก็ตามมาด้วยเรื่องของ เรื่องของ policy นะครับเรื่องของ monetary policy เป็นเป็นเรื่องของสรุปผลนะครับเรื่องของเศรษฐกิจนะครับของ ของทางฝั่งออสเตรเลียแล้วก็ผลของการประชุมว่าเหตุใดจึงมีการปรับดอกเบี้ยออกมาเป็นเช่นนั้นนะครับแล้วก็เป็นลักษณะของ dot plot นะครับเรื่องมีการคาดการณ์ว่าจะมีการปรับนะครับเรื่องของเศรษฐกิจออกมาเป็นอย่างไรนะครับทิศทางของเศรษฐกิจในทาง ของกลุ่มประเทศออสเตรเลียออกมาเป็นอย่างไรตามด้วยถ้อยแถลงนะครับของประธานธนาคารกลางนะครับของประเทศออสเตรเลีย ส่วนส่วนวันพรุ่งนี้นะครับก็จะมีในเรื่องของตำแหน่งในการเปิดรับสมัครงานของฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับคาดการณ์ไว้ว่าจะมีการปรับเพิ่มขึ้นมาเพียงแค่เล็กน้อยนะครับจากเดิมเท่านั้นเองและวันพุธนะครับก็ตามมาด้วยเรื่องของฝั่งนิวซีแลนด์ตอนเช้าก็จะมีการประกาศเรื่องของจำนวนผู้มีงานนะครับผู้มีผู้มีงานทำนะครับเปรียบเทียบเป็นรายไตรมาสกับ quarter ที่สามนะครับเป็นการเปรียบเทียบของ quarter ที่สี่นะครับแล้วก็อัตราการว่างงานครับที่มีการคาดการณ์ว่า ยังอยู่ในสภาวะการจ้างงานที่ชะลอตัวนะครับของฝั่งออสเตรเลียนะครับในขณะที่ว่าช่วงเวลาบ่าย ห้าโมงเย็นนะครับก็ฝั่งยุโรปก็จะมีการประกาศเรื่องของตัวของ ซี พี ไอ และก็ Core ซี พี ไอ ก็คือเป็นเงินเฟ้อนะครับของฝั่งยุโรปครับที่มีการคาดการณ์ว่าเงินเฟ้อจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับจากก่อนหน้านี้ที่ประมาณ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือได้ว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ ช่วงค่ำก็จะเป็นการประกาศการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะครับโดยสถาบัน เอ ดี พี นะครับที่มีการคาดการณ์ไว้ว่าจำนวนนะครับจะมีการปรับลดลงนะครับอย่างอย่างจากจากเดือนที่แล้วนะครับเดือนที่ผ่านมานอกจากนี้ก็จะเป็นเรื่องของฝั่งดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคการบริการกันบ้างนะครับหลังจากที่ภาคการผลิตมีการประกาศในวันนี้นะครับภาคการบริการก็จะมีการชะลอตัวลงไปเล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นสหรัฐอเมริกานะครับก็คือยังถือได้ว่าเป็นประเทศที่ ยังคงเน้นในเรื่องของภาคของการอุตสาหกรรมเป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นภาคการผลิตภาคการบริการหากมีการปรับตัวลดลงเพียงแค่เล็กน้อยจึงถือว่าอยู่ในเกณฑ์ห้าสิบนะครับยังถือได้ว่าอยู่ในขั้นหมวดของการขยายตัวแต่เป็นการขยายตัวอย่างจำกัดนั่นเองนะครับอาจจะไม่มีปัจจัยอะไรมากนะครับกับเรื่องของ service นะครับส่วนเรื่องของวันพฤหัสนะครับก็จะมีการประกาศนะครับในเรื่องของนโยบายเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับที่มีการคาดการณ์ว่าจะมีการคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับเทียบเท่ากับสหรัฐอเมริกานะครับก็อยู่ที่ประมาณ สามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามมาด้วยเรื่องของผลโหวตนะครับเรื่องของผลโหวตว่า มีใครให้คะแนนสนับสนุนในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยหรือคงอัตราดอกเบี้ยกันบ้างนะครับแล้วก็ตามด้วยรายงานของเรื่องของนโยบายทางการเงินและก็มุมมองของเศรษฐกิจและก็ทำทำให้ทำไมถึงมีการตัดสินใจนะครับในการคงอัตราดอกเบี้ยตามด้วยถ้อยแถลงของแอนดรูว์แบร์รี่นะครับที่เป็นประธานธนาคารกลางของ บี โอ อี นะครับ และในช่วงประมาณ สองทุ่มสิบห้านะครับก็จะเป็นเรื่องของการประกาศอัตราดอกเบี้ยนโยบายของยุโรปนะครับณปัจจุบันอัตราดอกเบี้ยของยุโรปอยู่ที่ประมาณ สองจุดหนึ่งห้า ในขณะที่ว่าเงินเฟ้อหากเป็นไปตามคาดการณ์นะครับก็เท่ากับว่าเงินเฟ้อของฝั่งยุโรปอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด สามารถ control ได้ค่อนข้างดีนะครับต้องมาติดตามนะครับว่าหากวันวันพุธสามารถ control ดอกเบี้ยได้ดี control เรื่องเงินเฟ้อได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นอัตราดอกเบี้ยณปัจจุบันที่ สองจุดห้า ก็ยังถือว่าเป็นอัตราดอกเบี้ยที่เหมาะสมแล้วนะครับแล้วก็ตามด้วยจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ของฝั่งอเมริกาแล้วก็ตามด้วยเรื่องของถ้อยแถลงของ ประธานธนาคารกลางของฝั่งยุโรปยูโรโซนนะครับ สำหรับวันศุกร์นะครับก็จะมีเรื่องของถ้อยแถลงนะครับของตัว แมคแลมนะครับที่เป็นประธานของ Bank of Canada นะครับนอกจากนี้นะครับก็จะมีเรื่องของอัตราการจ้างงานนะครับแล้วก็เรื่องของอัตราการว่างงานนะครับของประเทศแคนาดาออกมาประกาศเช่นเดียวกันในช่วงเวลาประมาณ แปดโมงเช้านะครับ ส่วนในช่วงภาคค่ำขออภัยอยู่ช่วงเวลาช่วงช่วงค่ำนะครับ ส่วนช่วงเวลาประมาณสองทุ่มครึ่งนะครับเป็นเวลาเดียวกันที่มีการประกาศของแคนาดานะครับก็จะมีการประกาศในเรื่องของการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะครับหรือว่าตัว non-farm นะครับแล้วก็คือการจ้างงานเฉลี่ยรายชั่วโมงนะครับที่อยู่ที่คาดการณ์ว่าอยู่ที่เท่าเดิมการจ้างงานนอกภาคการเกษตรคาดการณ์ว่าดีขึ้นเพียงแค่เล็กน้อยนะครับแล้วก็อัตราการว่างงานนะครับคาดการณ์ไว้ว่ายังคงที่อยู่ที่ประมาณ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นต้องติดตามตัวเลขสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือต้องมาดูก่อนว่าตัวเลขของวันศุกร์จะสามารถประกาศได้หรือไม่นะครับเพราะตอนนี้ก็เริ่มย่างเข้าสู่นับหนึ่งใหม่นะครับสำหรับการเข้าสู่ government shutdown นะครับแต่เป็นลักษณะของการ government shutdown เพียงแค่บางหน่วยงานเท่านั้นเองนะครับคราวนี้จะรุนแรงน้อยกว่า คราวที่แล้วที่มีการปิดต่อเนื่องกันมา สี่สิบสาม วันนะครับคราวนี้เป็น government shutdown ส่วนประมาณช่วงสี่ทุ่มสิบ สี่ทุ่มนะครับก็จะมีฝั่งของแคนาดาก็จะมีการประกาศเรื่องของ พี เอ็ม ไอ นะครับเรื่องของดัชนีผู้จัดการนะครับทั้งสองฝั่งเลยก็คือเป็นการ average รวมกันนะครับอยู่ที่ประมาณ สี่จุดสี่เก้า นะครับถือได้ว่า สี่สิบเก้าจุดเจ็ด ยังต่ำกว่าที่ตลาด ตั้ง standard เอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นถือได้ว่าเศรษฐกิจของแคนาดาก็ยังคงอยู่อยู่คงในหมวดที่ยังค่อนข้างที่จะชะลอตัวอยู่นั่นเองและช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มนะครับก็จะมีการประกาศเรื่องของผลสำรวจความเชื่อมั่นของผู้บริโภคนะครับมหาวิทยาลัยมิชิแกนที่มีการคาดการณ์ว่าความเชื่อมั่นของผู้บริโภคในช่วงเดือนนี้จะค่อนข้างที่จะต่ำลงนะครับจากเดือนที่ผ่านมา ทีนี้ราคานะครับเมื่อวันศุกร์ก็คือมีราคาค่อนข้างโดยเฉพาะราคาทองคำแล้วก็ราคาอื่นๆนะครับสินทรัพย์อื่นๆมีความผันผวนอย่างมากโดยเฉพาะมีแรงเทขายออกมาเป็นอย่างมากนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนื่องจากว่าในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับโดนัลด์ทรัมป์ก็มีการเผยชื่อนะครับว่าตัวเต็งที่จะเป็นตัวเต็งที่จะขึ้นมาแทนเจอโรมพาวเวลแน่นอนแล้วคราวนี้ก็คือโดยเขาตัดสินใจในการเลือกเควินวอชเควินวอชท่านนี้นะครับก็จะมาแทนเจอโรมพาวเวลในวันที่สามสิบพฤษภาคมแต่สิ่งที่สำคัญเรื่องนี้จะต้องยื่นเสนอเรื่องให้กับวุฒิสภาก่อนนะครับให้วุฒิสภาผ่านร่างเห็นชอบก่อนนะครับถึงจะสามารถที่จะกำหนดรายชื่อนี้เข้าไปได้แล้วโดนัลด์ทรัมป์จะเป็นคนเซ็นนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเควินวอชคนท่านนี้นะครับก็เป็นอดีตผู้ว่าการเฟดนะครับเช่นเดียวกับเจอโรมพาวเวลเหมือนกันนะครับแต่ว่าเคยดำรงตำแหน่งมาตั้งแต่ปี สองพันหก ถึง สองพันสิบเอ็ด นะครับช่วงนั้นในปี สองพันแปด ก็ยังประสบปัญหาเรื่องของวิกฤตการเงินนะครับในฝั่งของสหรัฐอเมริกานะครับในสมัยนั้นนะครับท่านก็คือมีการสนับสนุนไม่มีการสนับสนุนให้มีการลดดอกเบี้ยนะครับแต่เป็นการลักษณะของการปรับโดยการเป็น ปรับเรื่องของลดของดุลนะครับลดของดุลการค้าลงลดของงบดุลลงนะครับเพราะฉะนั้น แล้วก็เป็นการไม่เน้นนะครับในเรื่องของการสนับสนุนการลดดอกเบี้ยแล้วก็การอัดฉีดเข้าไปในระบบนะครับเหมือนกับทางเจอโรมพาวเวลนะครับแล้วก็อาจจะไม่มีการไม่มีแนวความคิดในการลดดอกเบี้ยนะครับอย่างที่ทำต้องการนะครับเพราะฉะนั้นท่านยังคงถือว่าเป็นสายของ hawkish นะครับที่ไม่สนับสนุนการลดดอกเบี้ยเพราะที่ตลาดพอมีการคาดการณ์ว่าถ้าเกิดว่าท่านนี้กลับมาทำงานก็อาจจะมีการลักษณะอาจจะมีการเป็น hawkish เหมือนเดิมหรือเปล่าก็คือไม่ รีบในการลดอัตราดอกเบี้ยเลยทำให้ตลาดนะครับเริ่มไม่แน่ใจนะครับก็เลยมีการเทขายออกมาก่อนนะครับในช่วงค่ำนะครับเพราะเนื่องจากว่าทันทีที่มีชื่อนี้ประกาศก็เริ่มมีการเทขายนะครับราคาทองคำออกมาก่อนนะครับเพราะคาดการณ์ว่าดอกเบี้ยจะไม่ลดเร็วๆนี้นะครับเหมือนกับรายชื่อของเควินเฮสเซนนะครับ ส่วนเควินวอชท่านนี้ไม่สนับสนุนการลดดอกเบี้ยนะครับแต่ต้องมาดูกันนะครับว่าหลังจากนี้คือทีท่าของท่านจะอ่อนๆลงไปให้กับทาง โดนัลด์ทรัมป์หรือเปล่านะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับก็ ก็เคยก็มีแนวความคิดอีกอันหนึ่งคือต้องการให้เฟดนะครับเรื่องของธนาคารกลางนะครับของสหรัฐอเมริกาต้องการที่ทำงานให้มีการใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นกับกระทรวงการคลังนะครับซึ่งกระทรวงการคลังทราบในเรื่องของยอดของงบดุลของประเทศนะครับเพราะฉะนั้นการเงินงบดุลต่างๆของประเทศมี ฝั่งของธนาคารกลางนะครับเข้าไปช่วยเป็น supporter ด้วยนะครับก็จะทำให้การทำงาน เข้าใกล้กันมากขึ้นก็จะมีประสิทธิภาพในการทำงานมากยิ่งขึ้นนะครับหลังจากที่ท่านดำรงตำแหน่งนะครับเป็นเรื่องของประธานธนาคารกลางเฟดนะครับหลังจากนั้นก็ออกไปนะครับแล้วก็ทำงานก็คือทางด้านการสอนมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็ทำงานทางด้านเศรษฐศาสตร์ควบคู่กันไปด้วยนะครับแล้วก็ชื่อนี้ก็จะเป็นชื่อที่มีการเรียกกลับนะครับมาทำงานอีกรอบหนึ่งหลังจากที่ว่าเจอโรมพาวเวลจะมีการปลดแล้วก็พ้นวาระในวันที่สามสิบพฤษภาคมนี้นะครับเพราะฉะนั้นตลาดให้ความสำคัญด้วยการเทขายนะครับแต่ว่า ยู เอส ดอลลาร์ก็จะมีการขานรับด้วยการปรับค่ามีการแข็งค่าขึ้นนั่นเองนะครับ และที่ว่าสถานการณ์ของ government shutdown นะครับดูวันวันศุกร์ดูทีท่าว่าน่าจะคลี่คลายได้ดีแต่ท้ายที่สุดแล้วก็ยังคงจะต้องมีการปิดหน่วยงานบางส่วนนะครับเลี่ยงไม่ได้ตั้งแต่มาเช้าเสาร์ที่สามสิบเอ็ดนะครับแม้ว่าวุฒิสภาจะมีการผ่านร่างงบประมาณนะครับทางทาง รีพับลิกันกับเดโมแครตก็มีการผ่านร่างไปแล้วนะครับแล้วก็เสนอต่างๆให้กับทางวุฒิสภาไปแล้วแต่จะติดตรงปัญหาตรงนิดนึงก็คือเรื่องของฝ่ายนิติบัญญัตินะครับยังไม่เห็นชอบด้วยนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าปัญหาดังกล่าวมีปัญหาในเรื่องของการต้องการที่ให้มีการ แก้กฎหมายนะครับแล้วก็มีการร่างกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมินะครับซึ่ง ตัวนี้คือหรือว่าหรือว่าเป็นหน่วยที่ชื่อว่า ไอซ์ นะครับที่เกิดขึ้นแต่ว่าหน่วย ไอซ์ ก็จะสังกัดอยู่ในหน่วยของ ดี เอช เอส นะครับซึ่งหน่วย ไอซ์ นะครับก็มีกระแสการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเรื่องของการสังหารนะครับผู้เสียชีวิตนะครับที่เป็นคนอเมริกันนะครับในจากการที่มีการเข้าจับกุมนะครับผู้อพยพนะครับก็ทำให้เกิดการปฏิวัติเป็นการ เป็นการเดินขบวนต่อต้านนะครับต่อต้านกันอย่างมากนะครับเป็นการเริ่มเริ่มตั้งแต่นะครับเป็นการต่อต้านกันก่อนนะครับที่เมือง มินนีอาโปลิสก่อนนะครับหลังจากที่ว่าก็คือพลเมืองของสองท่านที่เมืองมินนีอาโปลิสเสียชีวิตไปนะครับโดยฝีมือของกลุ่มไอซ์นะครับก็ไม่มีการที่จะสืบสวนแล้วก็สอบสวนอย่างใดอย่างใดเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีการขยายนะครับการม็อบของการประท้วงก็มีการลุกลามแล้วก็ขยายไปมากยิ่งขึ้นจนล่าสุดวันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด นะครับก็มีการทำกิจกรรมที่มีการทำม็อบอย่างต่อเนื่องที่ชื่อว่าเป็น National Day of Action นะครับก็คือเป็นการม็อบที่มีการนัดในการหยุดงานหยุดเรียนแล้วก็หยุดการช้อปปิ้งนะครับหยุดทุกอย่างเนี่ยเพื่อให้ระบบเศรษฐกิจนะครับหยุดหยุดตัวลงนั่นเองนะครับเพื่อต้องการที่จะบีบบังคับให้ทาง ทางรัฐบาลนะครับในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้และแน่นอนครับวันที่สองกุมภาพันธ์ก็คือทางกระทรวงยุติธรรมเองก็มีการเปิดในการสอบสวนสิทธิมนุษยชนเกี่ยวเรื่องของการสังหารผู้เสียชีวิตในกลุ่มไอมากยิ่งขึ้นนะครับนอกจากนี้แล้วนะครับก็มีการที่จะมีการปฏิรูปนะครับในเรื่องของการร่างกฎหมายในการข้อกำหนดของกลุ่มไอให้การเข้าทำการจับกุมนะครับอย่างโปร่งใสและที่สำคัญก็คือ ต้องมีการฝึกอบรมอะไรต่างๆนานานะครับจะมีการวางกฎเกณฑ์ต่างๆมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับเมื่อมีการ คุยกันแล้วก็พิจารณาร่วมกันหลังจากนี้ก็จะส่งไปอยู่ที่ฝ่ายนิติบัญญัติหากไม่มีปัญหาในข้อนี้นะครับก็จะสามารถทำให้สถานการณ์ของ Government Shutdown กลับมาทำงานได้ตามปกตินะครับนะที่ว่าตัวของไมค์จอห์นสันที่เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐนะครับก็มีความเชื่อว่าจะได้รับเสียงสนับสนุนนะครับในการยุตินะครับในเรื่องของการปิดหน่วยงานนะครับภายในอังคารนี้ก็คือภายในวันพรุ่งนี้แน่นอนนะครับแต่ว่าจะมีการเตรียมร่างกฎหมายงบประมาณนะครับ ที่ทางวุฒิสภาเห็นชอบแล้วจะมีการหยิบมาพิจารณาอีกรอบหนึ่งนะครับในสัปดาห์นี้อย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นคาดการณ์ไว้ว่าอย่างเร็วที่สุดก็ประมาณหนึ่งวันนะครับแต่อย่างช้าที่สุดก็น่าจะไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะครับของสถานการณ์ Government Shutdown นะครับในครั้งนี้ที่เกิดขึ้น นะครับ ในเรื่องของเรื่องของสหรัฐกับอิหร่านกันบ้างนะครับดูทีท่าแล้วว่าอาจจะทรงอาจจะไม่กลับขึ้นโต๊ะเจรจาอย่างง่ายๆนะครับเนื่องจากว่าล่าสุดนะครับวันเสาร์ที่สามสิบเอ็ดมกราคมนะครับทางสหรัฐนะครับมีการทางโดนัลด์ทรัมป์ก็ออกมาพูดนะครับว่าณตอนนี้นะครับตนและประเทศอิหร่านก็ได้มีการพูดคุยอย่างจริงจังนะครับแต่ว่าติดปัญหาตรงที่ว่าไม่ไม่ยืนยันว่าผลของการเจรจาจะออกมาในรูปแบบใดนะครับเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญหัวข้อหนึ่งที่ต้องการให้ทางอิหร่านไปพิจารณาก็คือเรื่องของการที่จะไม่เอาอาวุธนิวเคลียร์นะครับเนื่องจากว่าการเจรจาของอิหร่านก็คือห้ามเขาต้องการห้ามไม่มีการเสริมสมรรถนะของแร่ยูเรเนียมนะครับแล้วก็กำจัดยูเรเนียมที่มีการเสริมสมรรถนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วพูดง่ายๆก็คือจะเอาเกณฑ์ยูเรเนียมบริสุทธิ์ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับเอามากำจัดนะครับเพราะเนื่องจากว่ายูเรเนียมที่มีความเข้มข้นอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ความบริสุทธิ์ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสที่จะสามารถเอามาผลิตนะครับตัวขีปนาวุธหรืออาวุธนิวเคลียร์พิสัยไกลได้นะครับเลยต้องมีการพูดคุยกันเรื่องนี้ทางมีการขึ้นโต๊ะเจรจานะครับทางสหรัฐก็จะไม่มีการบุกนะครับแต่ขอเพียงแค่ทางอิหร่านนะครับว่ายืนยันว่าจะยกเลิกนะครับเรื่องของการพัฒนาเรื่องของอาวุธนิวเคลียร์นะครับแล้วก็เป็นการจำกัดกำจัดนะครับเอาตัวยูเรเนียมนะครับที่มีการพัฒนาเกินกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเอาไปทำลายนอกจากนี้ก็คือจะมีการตรวจจับขีปนาวุธพิสัยไกลแล้วก็ ต้องการให้ทางอิหร่านนะครับยุตินะครับในการสนับสนุนกลุ่มตัวแทนประเทศต่างๆว่าจะเป็นกลุ่มฮามาสนะครับที่มีที่มีความเชื่อว่าเป็นกลุ่มฮามาสทางอิหร่านเป็นผู้สนับสนุนหรือกลุ่มฮูตีก็ตามนะครับที่มีการเชื่อว่าอิหร่านเป็นผู้อยู่เบื้องหลังทั้งหมดทางนั้นอิหร่านถ้าขึ้นโต๊ะเจรจาครั้งนี้จะต้องมีการยกเลิกเรื่องทั้งหมดนะครับในขณะที่อิหร่านเองนะครับก็ประธานาธิบดีก็ออกมาแถลงการณ์ว่าก็จะยึดถือนะครับเรื่องของการเจรจาและการพูดคุยและก็อยากจะมีการมีส่วนร่วมนะครับภายใต้ของกฎหมายระหว่างกันนะครับเพื่อแก้ข้อผิดพลาดนะครับที่เกิดขึ้นแต่หาก มีการข่มขู่หรือว่ามีการบังคับกันก็อาจจะเป็นไปได้ที่อิหร่านเองจะต้องมีการใช้มาตรการในการตอบโต้กลับเช่นเดียวกันนะครับนอกจากนี้ทางอิหร่านเองเนี่ยก็มีการเดินหน้าในการซ้อมรบด้วยอาวุธกระสุนจริงนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสองกุมภาพันธ์นะครับและหลังจากนี้ปลายเดือนกุมภาพันธ์ก็จะมีการซ้อมรบร่วมกับประเทศจีนและก็ทางรัสเซียในปลายปีนี้เช่นเดียวกันนะครับในขณะที่ว่าภายในประเทศของอิหร่านเองนะครับหลังจากที่เกิดระเบิดนะครับสองลูกเกิดขึ้นในวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับเนื่องจากว่าระเบิดสองลูกนี้หลังจากไปการตรวจสอบแล้วก็จะพบว่า ระเบิดดังกล่าวนะครับมาจากการที่แก๊สมีการรั่วไหลรั่วซึมออกมาข้างนอกเลยทำให้มีจุดระเบิดเกิดขึ้นและทำให้มีผู้เสียชีวิตสำหรับสองเหตุการณ์นี้อยู่ประมาณสี่คนนะครับก็ออกมาชี้แจงว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับไม่เกี่ยวกันกับเรื่องของทาง ด้านนอกนะครับมาทิ้งระเบิดไว้อย่างใดนะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับตอนนี้เนื่องจากว่ามีข่าวกรองเข้ามาสู่ทางของประเทศอิหร่านแล้วนะครับว่าให้มีการเตรียมอพยพนะครับโดยเฉพาะประชาชนนะครับเข้าไปหลบอยู่ใต้ภายใต้บังเกอร์นะครับที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ตอนนี้เริ่มมีการประกาศนะครับในการอพยพ ประชาชนนะครับในเมืองเตหะรานนะครับออกนอกพื้นที่แล้วก็มีการหลบไปอยู่ภายใต้บังเกอร์แล้วนะครับตอนนี้ในปัจจุบันล่าสุดอิหร่านมีการเผยแพร่นะครับเรื่องของอุโมงค์ใต้น้ำนะครับที่อยู่บริเวณช่องแคบเฮอร์มุสที่ตอนนี้กองทัพของอิหร่าน move แล้วก็เคลื่อนตัวเป็นประจำการอยู่ที่นั่นแล้วนะครับก็มีการยืนยันจากทางอิหร่านนะครับว่าจะมีการติดตั้งขีปนาวุธนะครับซึ่งมีเป้าหมายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน กิโลกรัมนะครับ หนึ่งพัน กิโลเมตรนะครับภายในอุโมงค์ใต้ดินแห่งนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเนื่องจากว่าสถานการณ์ในอิหร่านนะครับปัจจุบันก็เมื่อล่าสุดนะครับก็อิหร่านก็ถูกขึ้นบัญชีดำนะครับจากกองทัพทาง ยี่สิบเจ็ด ชาติของ อี ยู นะครับว่าภายใต้ผู้นำนะครับผู้นำทางศาสนาคนปัจจุบันนะครับว่าอิหร่านเองเป็นองค์กรในการก่อการร้ายข้ามชาติแล้วก็จะส่งผลความสัมพันธ์ระหว่างยุโรปและก็อิหร่านให้เข้าสู่ภาวะสงครามเย็นอีกครั้งหนึ่งนะครับเลยเป็นที่มาว่าอิหร่านเองก็เริ่มที่จะกลัวว่าตอนนี้เริ่มจะมีศึกหลายด้านก็เริ่มมีการประกาศภาวะฉุกเฉินก่อนขึ้นมาก่อนนะครับ สำหรับราคาทองคำวันนี้กันบ้างนะครับสำหรับวันนี้วันศุกร์ที่สามสิบเอ่อขออภัยครับวันนี้วันที่สอง กุมภาพันธ์เลยนะครับแต่ว่าราคาที่วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับราคาทองคำก็ปิดลบไปได้อยู่ที่ประมาณลบอยู่ที่ประมาณถึงสี่ร้อยแปดสิบสองเหรียญนะครับราคาทองคำจริงๆไม่ได้ลบเพียงแค่ช่วงเย็นนะครับแต่ว่าเป็นการลบตั้งแต่ราคาติดลบนะครับปิดลบลงมาตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายแล้วก็ช่วงช่วงค่ำนะครับแล้วก็ซ้ำเติมอีกทีนึงคือช่วงค่ำนะครับพูดง่ายๆคือมีการลงอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันนะครับแต่ช่วงเช้านะครับแล้วก็ช่วงบ่ายนะครับราคาทองคำมีการปรับตัวร่วงลงเนื่องจากว่าเป็น panic sell นะครับจากวันที่เกิดขึ้นคือในคืนวันพฤหัสบดีที่มีการเทขายราคาทองคำออกมาเป็นรอบแรกนะครับพอเช้าเปิดตลาดขึ้นมาก็เลยมีการเทซ้ำเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับและท้ายที่สุดนะครับของวันหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์มีการประกาศว่าได้เลือกเควินวอชให้เป็นประธานธนาคารกลางคนถัดไปนะครับซึ่งเควินวอชท่านนี้อย่างที่บอกไปแล้วว่าไม่สนับสนุนเรื่องของการลดดอกเบี้ยนะครับแต่ว่าต้องการที่จะนะครับในการปรับดุลนะครับเรื่องของงบดุลต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นพอฟังว่ามีการลดดอกเบี้ยแล้วก็แปลว่าโอกาสในการลดเงินค่าเงินยังมีมูลค่าอยู่นะครับคนก็เลยแห่กลับไปนะครับถือ ยู เอส ดอลลาร์และก็สินทรัพย์อื่นๆที่จับคู่กับ ยู เอส ดอลลาร์ก็มีการปรับตัวร่วงลงเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นตัวทองคริปโตนะครับแล้วก็หรือกระทั่งตัวค่าเงินนะครับตัวแลกเงินนะครับรวมถึงการดัชนีบางตัวนะครับก็ดัชนีบางตัวก็มีการปิดลบไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับจากความผันผวนราคาดังกล่าวนะครับ นอกจากนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันศุกร์ก็คือจะมีแรงเทขายที่ชื่อว่า profit taking ก็คือเป็นแรงเทขายทำกำไรนะครับแล้วก็ มีการปิดสถานะนะครับในการซื้อนะครับก็ปิดสถานะซื้อก็จะกลายมาเป็นแรงเทขายเป็นเรื่องปกตินะครับนอกจากนี้นักเก็งกำไรในฟิวเจอร์นะครับก็เป็นอีกปัจจัยที่ทำให้กดดันราคาทองคำราคาทองคำก็สามารถปิดตัวปรับขึ้นไปนะครับโดยเฉลี่ยเดือนมกราคมถือว่าเพิ่มนะครับบวกไปอยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าในช่วงปลายเดือนจะมีการเททิ้งของราคาก็ตามนะครับวันนี้นะครับราคาทองคำก็ยังถือได้ว่ายังคงเปิดตลาดมาก็ยังคงมีแรงเทขายอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ถามว่าณปัจจุบันก็อยู่มันอยู่ที่ไอโซนตัว Overbought เอส สี่ เอ่อขอโทษครับ Order Block เอส สี่ นะครับซึ่งเป็นแนวรับที่สำคัญอีกแนวหนึ่งประกอบกับตัวนี้ยังอยู่ใน Channel ตัวของ Uptrend นะครับของ Time Frame เอช โฟร์ เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นจุดหนึ่งที่สังเกตคือตอนนี้ราคาราคาทองคำก็เริ่มที่จะมีการทำสัญญาณ ที่ชื่อว่าตัว Oversold นะครับมีการขายมากยิ่งขึ้น แต่ยังไม่มีสัญญาณการกลับตัวนะครับเป็นไปได้ว่าราคาทองคำอาจจะมีการ rebound ขึ้นมาก่อนนะครับที่บริเวณราคา สี่พันแปดร้อยสี่สิบสี่ ถึง สี่พัน สี่พันแปดร้อยสี่สิบสี่ ถึง สี่พันเก้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับตรงนี้ค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้อาจจะมีปัจจัยในการ ตกลงมาอีกสักรอบหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าตัวนี้เป็นแนวนะครับแนว key level ที่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นหากราคาขึ้นมาบริเวณนี้ก็สังเกตดู price action ว่ามีโอกาสนี้แล้วก็มีการเปลี่ยนโครงสร้างใน time frame เล็กหรือเปล่านะครับจึงจะสามารถเปิดในการขายออกมาได้นะครับเพราะฉะนั้นหากราคาทองคำมีการสร้าง low ใหม่ ก็มาเช็คสัญญาณ bullish divergence อีกทีหนึ่งว่ามีโอกาสที่ราคาทองคำจะสามารถกลับฟื้นกลับเข้าไปในปลอกกรอบได้หรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นโซนในการ sell ก็จะมีสองโซนโซนแรกก็คือประมาณ สี่พันแปดร้อยสิบสี่ ถึง สี่พันเก้าร้อยสี่สิบแปด กับอีกอันหนึ่งคือที่ประมาณ ห้าพันสองร้อยสอง นะครับถึง ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบ นั่นเองนะครับขณะที่ว่าวันนี้นะครับต้องติดตามนะครับในเรื่องของ สถานการณ์ของอิหร่านนะครับกับสหรัฐอเมริกานะครับว่าสามารถขึ้นโต๊ะเจรจาได้หรือไม่ในท้ายสุดนะครับหากขึ้นโต๊ะได้ก็ทองคำจะร่วงอีกรอบและหากขึ้นโต๊ะไม่ได้เปิดช่องของการเจรจาไม่ได้ราคาทองคำมีโอกาสจะ rebound กลับขึ้นไปได้ไกลนะครับแล้วก็ติดตามเรื่องของข่าวนะครับ พี เอ็ม ไอ นะครับในเรื่องของฝั่งภาคการผลิตในคืนนี้ด้วยแม้ว่าปัจจัยดังกล่าวในเรื่องของข่าวในตารางอาจจะมีผลน้อยบ้างนะครับในตารางแต่ก็อาจจะมีสร้างโอกาสนะครับในการทำกำไรได้เช่นเดียวกัน นะครับ และทั้งหมดนี้คือข่าวที่เกิดขึ้นในรายการ สิบสอง สามหกศูนย์ INSIGHT นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามชมนะครับแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ